สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับพบกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf เป็นประจำเช่นเคย <laughs> คลิปนี้เป็นคลิป เร่งด่วน คือรัดคิวลงให้นะครับสำหรับ หลายๆท่านที่ทักมาถามมาว่าอยากดูตะโกที่คุดมาน่ะ รอดหรือไม่รอดเป็นยังไงมั่งสถานการณ์ คือเป็นไม้ที่ผมขุดมาตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ได้ทั้งหมด 120 ต้นที่ขุดมานะครับพี่น้อง ตอนนี้หยุดขุดเพราะว่าตกรอยเท้าวัวแล้วข้อเท้าพลิกต้องพักรักษาตัวเกือบเดือน คือต้องเข้าเฝือกอะไรอย่างที่พี่น้องเห็นนะคราวนี้ก็เลยวันนี้วาง หนาวไหมพี่น้องเลยหนาวเนาะวันนี้วันที่ผมถ่ายวันนี้วันที่ 12 ธันวา 12 หรือ 13 นี่แหละ <laughs> คนขี้ลืม เราจะมาดูการ ว่ามันจะรอดมากน้อยขนาดไหน ผ่านมาก็ ธันวาพฤศจิกานี่ 12 13 ธันวาก็ประมาณถ้าคุดจากต้นแรกก็ 2 เดือนเนาะประมาณเนี้ย2 เดือน เดือนกว่าๆคือมันจะได้วันละ3 ต้น 5 ต้น 2 ต้นบางวันก็ไม่ได้สักต้น มาดูกันว่ามันจะรอดหรือจะลุ่งจะล่วงอะไรยังไงแบบไหนมาอัปเดตกันครับพี่น้อง นี่เป็นจำได้เลยเป็นไม้รุ่นแรกๆที่เริ่มคุด เพราะว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ แล้วก็เคยโพสต์ใน กลุ่มเพื่อนๆดูทักถามซื้อมาเยอะ ก็ยังไม่ได้ขายนะครับพี่น้องนี่ บางต้นก็ ร่วง ถามว่าคุดไม้มาเป็นตะโกใต้ดินมีตายไหมมันมีตายถึงเป็นหน้าดินก็มีตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่น้องครับ มันก็ สายคุดต้องทำใจแต่ว่าไม้น่ะไม้ใต้ดินน่ะโอกาสตายมันจะสูงกว่าไอ้ไม้ หน้าดินเพราะอย่างที่บอกทุกครั้งทุกคลิปที่ผมทำลงไปนะครับว่าไม้ใต้ดินน่ะระบบรากฝอยอะไรมันจะน้อยกว่าไม้หน้าดินเพราะว่าไม้หน้าดินน่ะระบบรากเขาจะเยอะ นี่ ตัวนี้ที่มีเอกลักษณ์แต่กิ่งนี้ทิ้งกิ่ง ด้วยความที่คุดมาแล้วช่วงนั้นมันหนาวแล้วผมยังหาถุงมาคลุมไม่ทัน ปรากฏว่าข้างบนนี่ทิ้งกิ่งนี่ ด้านนี้ แต่ ดูที่แห้งไหม ทิ้งกิ่งจริงๆเลยพี่น้องเนี่ยแต่ยังได้กิ่งล่างอยู่ แต่ถามว่าต้นไหนเป็นคลิปไหนอะไรยังไงนี่บอกไม่ถูกเด้อพี่น้องเด้อจำไม่ได้ทุกต้นหรอกเพราะว่าก็คุดมาก็ทำคลิป ซึ่งคลิปผมมาทำยาว มีให้ดูจนถึง พฤษภา ปีนี้เลย พฤษภา ปลายพฤษภาแล้วครับพี่น้องมาดูแต่ละต้นนี่ฟอร์มนี้สวยต้นนี้ต้นนี้เป็นไม้ใต้ดินต้นนี้คลิปน่าจะยังไม่ได้ออก นี่ต้นนี้ แล้วนี่ขออธิบายพี่น้องอย่างนี้นะครับเด้อ หลายท่านถามซื้อในYouTube อะแล้วว่าราคาเท่าไรอะไรยังไงอะ ผมว่าตอบไม่ถูกตอบไม่ได้เพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าต้นไหนเป็นต้นไหนบางคลิปผมก็มี5-6ต้นบางคลิปก็ต้นเดียว แล้วไม้แต่ละต้นอะราคามันก็แตกต่างกันตามขนาดตามฟอร์มไม้ความสวยงามนะครับเนาะ อันนี้ก็ทำความเข้าใจ แล้วก็ดูไม้ไปด้วย อธิบายไปด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ พูดคุยกับพี่น้องนะครับเรื่องการถามซื้อผม ซึ่งผมก็ดีใจและขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านที่ซื้อแต่คราวนี้ปัญหาคือ ผมเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เป็นคนขายเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ฝ่ายขายไว้ให้ คือผมวางลิงก์ไม่เป็นเพราะวันไหนสนใจซื้อน่ะทักซื้อก็แฟนผมนะครับ Korat Bonsai Farm KBF Facebook นะครับ นี่ต้นนี้ก็สวยเพราะว่านางเป็นคนฝ่ายขาย คราวนี้พอผม มาขายมีบ่อยครั้งเลยที่แบบขายไม้ซ้ำซ้อนกันคือผมไม่รู้ว่านางมีคนจองก็นางแล้ว ผมก็ขายให้เพื่อนปรากฏว่าก็ต้องหาต้นใหม่เปลี่ยนหรือว่า คืนเงินก็เสียความรู้สึกกันนะครับเนาะดังนั้นการขายผมก็เลยยกหน้าที่ให้แฟนผมเลย ต่อไปนี้เวลาคนไหนจะซื้อก็ทักหาแฟนผมนะครับ Facebook Korat Bonsai Farm KBF นี่ แต่พวกนี้ยังไม่ได้ขายเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารอให้มันติดดีๆแน่นอนเพราะครั้งที่แล้วอ่ะปีที่แล้วนู่นอ่ะผม มันส่งไปแล้วมันตายหลายแล้วผมหาไม้มาคืนเขาเยอะ <laughs> เยอะหลายต้นเลย <laughs> นี่ พวกนี้ที่แตก ฟอร์มใบยาวๆสูงๆอย่างเงี้ยแล้วคือมั่นใจแล้วว่ารอดมีโอกาสรอดแล้วครับแต่ก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ คราวนี้ ไม้พวกเนี้ย มันส่งลำบากส่งนัก ว่า ผมเอามาปลูกใส่ดินใส่กระถางเพราะอยากให้มัน ติดเร็วๆโตเร็วๆ ผมก็ใช้ดินปลูกอย่างที่เห็นในคลิป ที่ทำการปลูกหลังทำการตัดแต่งหลังการขุดมานะพี่น้องมาปลูกใส่ กระถางใส่กระมังอย่างที่เห็นนะครับเนี่ย มันก็จะหนัก ซึ่งเมื่อก่อนผมจะขุดเป็นตุ้มแล้วส่งมันก็เบาไงพี่น้องเนาะ เนี่ยมันเบาแล้วมันก็ส่งได้ง่ายคราวนี้พออย่างเงี้ยมันหนักหนักมากเลย เนี่ย ดังนั้นผมก็เลย จะรอให้มันติดดีๆก่อน เราเวลาพอมันติดดีแล้วก็ค่อยโพสต์ขาย คือแฟนผมเขาถนัดที่จะทำการ ประมูลซะมากกว่าเพราะเขาตั้งราคาไม่ค่อยเป็นแล้วเขาก็ไม่ มันลำบากใจเพราะว่า คนขายก็อยากได้ราคาเนาะคนซื้อก็อยากได้แบบ ไม่แรง <laughs> คนขายก็อยากได้แบบคุ้มค่าเหนื่อยตรงๆเลยพี่น้องผมไม่ใช่คนอ้อมค้อม พูดคุยกันไปอย่างนี้ตามภาษา นี่ หลายต้นเลยที่ผมจำไม่ได้ว่าต้นไหนเป็นต้นไหนมาดูต้นที่มัน สุ่มเสี่ยงตายก็มี เพราะว่าอย่างที่บอก เนี่ยต้นนี้ขุดมา จำไม่ได้ว่าคลิปไหนนะยังน่าจะยังไม่ปล่อยออกอากาศ แต่เปลือกยังสดอยู่พี่น้องเนี่ยเปลือกยังสด คือไม้บางต้นอะ แตกยอดช้ามากเลยนะ เท่าที่ผมเคยขุดมาแล้วแบบว่าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไว้แต่ก็ยังรดน้ำนะบางต้น 3-4 เดือนอะถึงแตกยอด บางต้นก็อาทิตย์2 อาทิตย์ก็แตกยอด แต่บางต้นแตกยอดแล้วอยู่ดีๆแห้งตายก็มี นี่ดังนั้นปัญหานี้ผมก็เลยตัดปัญหาด้วยการปีนี้รอให้มันแข็งแรงแน่นอนจริงๆก่อน มาดู120ต้นของเขียวทำไมมันดูกระจอกกระแจกเถอะคือมันอยู่ในมุมในหลืบด้วยพี่น้องนู่น คือที่วางไม่มีไงครับมันแคบนู่นจะเข้าไปอยู่ข้างในนู่น อันนี้ไม้ก็จะมีหลายทรงหลายไส้หลายขนาดแต่ผมก็จะไม่ค่อยใหญ่มาก เพราะว่า ใหญ่แล้วผมนักเดี๋ยวนี้ยกไม่ไหวแบกไม่ไหวเท่าเลี้ยว นี่ ต้นนี้ก็ซากสวยนะ ถ้าได้น้ำฉีดก็ตัดแต่งกิ่งให้มันดูดีๆนี่ เริ่มมีฟอร์มโคนอ้วนเตี้ยอันนี้เป็นซากเก่าๆแก่นๆต้นนี้ก็น่าจะยังคลิปไม่ออก แต่ต้นนี้คลิปออกแล้ว นี่ก็หนามพรม หนามพรมนี่เริ่มแตกยอดแล้วพี่น้อง ผมขุดมาแล้วทำการปลูก ก็จะใช้ ถุงอบ ใช้วิธีอบถุง เพราะอย่างที่บอกว่าไม้พวกนี้เป็นไม้ใต้ดินซะส่วนมากเลย จะโผล่มาแค่ยอดช่วงนี้อย่างเงี้ยอย่างที่พี่น้องเห็นในคลิปนั่นแหละ แล้วอย่างที่ผมบอกว่าไม้พวกเนี้ยมันเคยอยู่ในดินอุ่นๆ พอเราขุดขึ้นมาแล้วมาเจออากาศหนาวอ่ะมันปรับสภาพไม่ทันมันน็อก ก็ใช้วิธีอบถุงแต่ถ้าเป็นไม้หนาดินนะ ผมจะไม่อบหรอก ผมก็ขุดมาเลย แต่ว่าช่วงนี้2 วันนี่ หนาวกับคืนนะพี่น้องเลย12 13 มกราเนี่ย มา12 องศา13 องศา หยุดขุดไม้ก็เลยมาทำคลิป อัปเดตตะโกที่ขุดมาให้พี่น้องดู แล้วก็ อธิบาย อันนี้เป็นฟอร์ม ป่ารักเดียวจิ๋ว ที่มีคนจองไว้จำไม่ได้ว่าใครจองนะครับเนี่ย <laughs> ก็เนี่ยเหตุผลที่อย่างที่บอกจำไม่ได้ เป็นเพราะว่าผมอะ แบ่งหน้าที่กันชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวนี้คือผมจะเป็นคนขุดคนปลูกคนเพาะ คนหาไม้คนรัด คนตัดคนแต่ง หน้าที่การขายก็จะยกให้ เมียให้แม่ค้าเขาขาย คือเฟซ Korat Bonsai Farm KBF นะครับ หรือไลน์วิไทยสงภาษาอังกฤษ แล้วผมจะทิ้งเอาไว้ให้ข้างล่างตามที่บอกแล้วก็จะขึ้นไว้ให้ดู นี่ ไส้ขนาดเนี้ย ตลาดต้องการมาก หลายท่านทักถามซื้อนี่ก็ น่าจะรอดแหละ แต่ก็นักเพราะว่าผมใส่ดิน ไม่ได้ทำตุ้มอย่างสมัยก่อนแต่ก่อนขุดทำตุ้ม เนี่ยมี3ต้นนี่ที่น็อกล่วงหรือ ตายแล้ว เดี๋ยวดูสิตายจริงไหม ถ้ายังเขียวก็คือยังครับอันนี้นี่ยังเขียว เป็นไม้ที่ตุ้มเล่า แล้วก็ตาแต่งมาก คือทำตุ้มบางมากไม้แต่ละต้นที่เห็นอยู่นี่นะ เป็นไม้ตุ้มบางๆประมาณนี้ ประมาณ ตามสภาพขนาดไม้นะอย่างที่เห็นในคลิปที่ผมคูดไม้อ่ะ ผมจะคูดไม้ประมาณตุ้ม8 เซน10 เซน เพราะเป็นคนชอบไม้ตุ้มบางนะ หมุนป่าดูพี่น้องดูให้มันครบกัน กระทุ่มต้นนู้นตายแล้วพี่น้อง โอ้ยังแต่ว่าทิ้งกิ่งไปเยอะ โอ้ยหมุนยากจะป่ากู เนี่ยที่วางมันน้อย120ต้น120ต้นที่ขุดมานี่ ที่เห็นว่ายังไม่ออกกิ่งก็มันมีประมาณ 4-5 ต้น แต่ยังเขียวๆอยู่ แต่ที่ตายไปแล้วมีอยู่2ต้น แล้วขายไปแล้วมี5ต้น ซึ่งอันนั้นเขาพร้อมเสี่ยงอันนี้ก็ยังไม่ตายแต่ยังไม่แตกยอดแตกกิ่ง ต้นนี้เป็นฟอร์มสวย นี่ มันหมุนหน้ายาก <laughs> หน้ามันจะอยู่ประมาณนี้ พวกนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ยังไม่คลิปยังไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันผมทำหลายคลิปยาวไปถึงนู่นอะ เดือน พฤษภา ก็จะมีคลิปการขุด มีคลิปการแต่งมีคลิปบอนไซมะพร้าวมะพร้าวบอนไซมีคลิปตาล นี่ต้นนี้ก็อ้วนเตี้ยดีพี่น้องเริ่มแตกยอดแล้ว นี่ก็นัก แฟนก็บ่น บ่นอะไรรู้ไหม คือนางคิดว่าผมจะปลูกแบบ ใส่ เป็นตุ้มแล้วถมขุย แต่ผมอะปลูกลงดินเลยก็นี้พอจะแพ็คส่งมันแพ็คไม่ได้มันหนัก ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนมันแพ็คได้นะเดี๋ยวนี้มันแพ็คส่งเอกชนเนาะ เดี๋ยวนี่ นี่ต้นนี้ก็สวย ถ้าจะให้ดีต้องนั่งถ่ายรูปหามุมหาแสงดีๆพี่น้องถึงจะดูสวยเอาน้ำรด ฉีดให้มันดูดำๆต้นนี้ก็ฟอร์มสวย ต้นนี้ก็ยังไม่แตก เดี๋ยวลองแกะดูสิ ก็ยังสดอยู่นะพี่น้องนะ ยังสดนี่ สเปคผมก็จะประมาณนี้แหละครับอ้วนเตี้ยไม้เก่าซากมีกิ่งก้าน นี่ อันนี้ต้นนั่นเป็นไม้แอบหัวคะนาเป็นไม้นอนราบทรงนอนราบ จำได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันต้นเดียวเลย ตอนแรกมันเป็นไม้นอนราบ นอนแบบ ราบก็พื้นเลยผมมาจับตั้งทรงใหม่มาจับ ปรับองศาให้มันเป็นไม้ทรงต้นแบบนี้ นี่ มีราก 3-4 เส้นใหญ่ๆไม่มีรากแขนงผมนึกว่าจะไม่รอดนะแต่ก็เริ่มแตกยอดแตกใบแล้วเนี่ย ไอ้ต้นนี้เนี่ย น่าจะน็อกตายแล้วพี่น้อง เนี่ย ต้นนี้ไม่มีถุงคลุม นี่ก็ทุ่ม มีสองสามต้นที่สุ่มเสี่ยงที่จะตาย เนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่าผมเลยยังไม่อยากขายไม้ในช่วงที่ยังไม่มั่นใจ ต้นนี้ก็อ้วนเตี้ยสวย คือพี่น้องหลายท่านซื้อไปก็ไม่ได้เกี่ยงงอนหรอก ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่า เงินเนาะกว่าจะได้แต่ละบาทซื้อไปแล้วตายก็เสียความรู้สึก เพราะนี่หลายๆท่านก็ เสียเงิน ผมเองก็อยากรักษาเครดิตความเป็นพ่อค้ามืออาชีพนะพี่น้องนะ ก็พยายามที่จะหาไป ทดแทนไปชดเชยแต่อย่างที่บอกว่าปีหนึ่งผมจะได้ออกไม้คุดไม้ข้างหนึ่ง นี่นะไม้120ต้น ที่ดูแล้วน่าจะ ไม่รอดแน่นอนเลยนะมีอยู่2ต้น มีต้นนี้ นี่ ก็ต้นนู่น ต้นที่ดูเมื่อกี้นี่ ต้นนี้ก็ มันไม่โดนแดดมันอยู่ในร่มเกินไปเดี๋ยวต้องย้ายออกหาแดด เนี่ยมันอยู่ใต้ร่มต้นปอทะเล ซึ่งมันไม่มีที่วางเดี๋ยวผมต้องเคลียร์พื้นที่ใหม่ เอาละครับพี่น้องสำหรับ พาอัปเดตคลิปลัดคิว ดูตะโกที่โค้ดมาเมื่อ เดือนพฤศจิกายนถึง15ธันวาคม ปี63 120ต้นสรุปว่ามีโอกาสที่จะตายแน่นอนอ่ะ2ขายไปแล้ว5แล้วก็ อาการไม่ค่อยดี อยู่ประมาณ2ต้น 50-50 นะ แล้วอีก 6-7ต้นเนี่ย ยังเขียวยังนั่นอยู่แต่ยังไม่แตกยอด แต่แกดูแล้วเนื้อยังเขียว นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับนี่ ชุดแรกของปี63ที่คุด แล้วปีนี้นะผมเพิ่งเริ่มคุดได้8ต้น สำหรับ คุด2วัน คุด2วันได้8ต้น ก็มาติดหนาวก่อนเพราะว่า12องศานี่คุดมาไม่มีโอกาสนอกตาย ก็เลยหยุดคุดก่อนแล้วผมน่ะเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ไปกว่าจะไปถึงไร่ไปนานะแต่คิวกินผมตายก่อน เห็นแดดออกอย่างนี้นะ12องศานี่ใส่เสื้อ3ตัวหนาวมาก <laughs> เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ อัปเดตให้ดูแล้วนะครับ เราขอเน้นย้ำว่าคนไหนสนใจต้นไหนต้นอะไร ทักหาแม่ค้านะครับเด้อยกหน้าที่การขายให้แฟนไป อย่าง 100% เลยเพราะว่าอย่างที่บอกเหตุผลเบื้องต้น คือพอผมก็ขายแฟนก็ขายแล้วบางบ่อยครั้ง มาขายทับซ้อนกันนะอย่างที่บอกไปเนาะ นี่ อ่ะไปแล้วทีนี้ แดดเริ่มมาแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับพี่น้องครับกับสวน Korat Bonsai Farm KBF สำหรับการขายก็จะเดี๋ยวจะทยอยเดี๋ยวแม่ค้าก็พร้อมอะไรจะทยอยขายขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับผม